ครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีผู้ที่ นะครับใฝ่หาความรู้อยากดีดพิณเป็นสุผู้สุคนนะครับเนาะมื้อนี้ก็นะครับได้มา อ่า นะครับเที่ยวน้ำตกนะครับน้ำตกอ่าห้วยจันทร์นะครับอยู่ ศรีสะเกษนะครับเนาะก็เลย นะครับเอาพิณมานั่งดีดซื่อๆดอกนะครับว่า บรรยากาศมัน <laughs> ดีนะครับเนาะก็เลย เอาพิณมาดีดสู่ อ่าพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นอยากฟัง อ่าเสียงพิณนะครับอยู่กลางป่ากลางเขา นะครับอันนี้ก็ รู้สึกว่าสิติดกับประเทศเขมร นะครับเนาะอยู่ฝั่งทางพุ่นนะครับน้ำตกนี่ไหลมาแต่ นะครับมาแต่อ่าประเทศเขมรพุ่นละนะครับเนาะกะ ได้เอาพิณมานำนะครับเนาะกะเอาฟังลายพิณม่วนๆนะครับเนาะ <laughs> ขอบคุณครับนะครับเนาะอ่าผู้ใดมัก หรือว่าผู้ใดสนใจอยากสิดีดพิณเป็นนะครับก็มี คอร์สเรียนพิณออนไลน์นะครับหรือว่าคอร์สเรียนกีตาร์พิณออนไลน์นะครับตอนนี้ครับกำลังทยอยอัพคลิปลงเรื่อยๆนะครับเนาะผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อได้โดยตรงนะครับหรือว่านะครับทักไลน์มาก็ได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดนะครับเบอร์นี้สิเป็นอ่า ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเป็นเบอร์โทรนะครับก็สามารถทักมาได้นะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับเนาะทุกๆท่านนะครับผู้ใดอ่าบ่เรียนกับบ่ว่ากันนะครับทักมาถามทักมาคุยกันนะครับถืกใจก็จังเรียนบ่ถืกใจก็จังว่ากันนะครับ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการอัดคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมขอบคุณครับ